รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลี6000มาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ
การแชร์วิดีโอใน YouTube ไปยัง Facebook หรือ ไลน์ ขั้นตอนทำอย่างไร มาดูกันเลยครับ เข้าไปที่ YouTube ครับ
YouTube รายการใหม่1รายการ
แล้ว double tap เลยครับ
แต่2ครั้งเพื่อเปิด
แล้วใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายล่างครับ
เลือกอยู่หน้าแรก ปุ่มทับ1จาก5
ตรงหน้าแรกนะครับ แล้ว double tap เลยครับ
เลือกอยู่หน้าแรก ปุ่มทับ1จาก5
แล้วใช้ 1 นิ้วปัดไปทางซ้ายนะครับ
บัญชีของคุณ ปุ่ม ค้นหา ปุ่ม
เมื่อเจอคำว่าค้นหานะครับ double tap เลยครับ
ช่องค้นหา YouTube
แล้วเราก็ค้นหาคลิปที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผมต้องการค้นหาช่องใบมันบ้านนานะครับ ก็พิมพ์ข้อความค้นหาลงไปครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด ไม้ม้วน ไม้ม้วนชอช้าง บอใบไม้ บอใบไม้ ทอทหาร สระทอมอม้ามอม้า สระอี ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ โอ โอ สระอา สระอา ยอยักษ์ นอหนู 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 สระอา สระอา ค้นหา
เมื่อเราพิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ใช้ 1 นิ้วแตะตรงขวาล่างครับ ตรงคำว่า
ค้นหา
แล้ว double tap เลยครับ
กลับ ปุ่ม
ก็จะมีข้อความซึ่งเป็นตัวเลือกให้กับเราขึ้นมานั่นเองครับ ใช้ 1 นิ้วปัดไปทางขวาเลยครับ
ใบมันบ้านนา ปุ่ม หัวข้อ ล่างการค้นหา ปุ่ม แคท ปุ่ม
เราก็
เล่นในทีวี หรือลำโพง
ปัดขวาต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
ล่าสุดจากใบมัน บ้านนา
แล้วก็จะเจอกับคลิปต่างๆของช่องคุณใบมันบ้านนานะครับ
ขนมโตเกียวขายดีที่สุดในตลาดนัดบ้านทุ่งแหลใบมัน บ้านนา การดู52 ครั้ง
สมมุติว่าเราต้องการเข้ามาดูคลิปนี้ก็ double tap เลยครับ
โปรแกรมเล่นวิดีโอกำลังโหลดวิดีโอ จุดไข่ปลา 3จุด
อาชีพขายขนมโตเกียวก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้อีกอาชีพหนึ่งนะคะ
หัวข้อโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
สมมติว่าเราต้องการหยุดวิดีโอนะครับก็ปัดมาที่
บ้านนาไปอยู่ที่หลังร้านนะคะไม่ได้อยู่หน้าร้านค่ะ เพราะว่า
หยุดชั่วคราว ปุ่ม
เต็มไปด้วย
เล่น
แล้ว double tap นะครับ แล้วใช้ 1 นิ้วปัดไปทางซ้ายนะครับ
การทำงานเพิ่มเติม แคท ปุ่ม การแชร์ ปุ่ม
ตรงนี้นะครับการแชร์นะครับ เรา double tap ได้เลยครับ
แชร์
ก็จะขึ้นเมนูของการแชร์นั่นเองครับ ใช้1นิ้วปัดไปทางขวาครับ
ไลน์ปุ่ม
ไลน์นะครับ ปัดขวาต่อไปเลยครับ
คัดลอกลิงก์ปุ่ม
คัดลอกลิงก์ ปัดขวาต่อไปครับ
อีเมล ปุ่ม Message Text ปุ่ม
ก็จะเป็นวิธีการแชร์นั่นเองครับ ว่าเราต้องการแชร์ผ่านอะไรนั่นเองครับ ปัดขวาต่อไปครับ
เพิ่มเติม ปุ่ม ยกเลิก ปุ่ม
ปัดขวาต่อไปครับ
ยกเลิก ปุ่ม
หมดตรงคำว่ายกเลิกนะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงว่าเมื่อเราปัดมานะครับ แอปที่เราต้องการแชร์สมมุติว่าเราต้องการแชร์ไปยัง Facebook แต่ว่าที่เราปัดมาไม่เจอ Facebook นะครับ ปัดซ้ายมาหนึ่งครั้งตรงคำว่า
เพิ่มเติม ปุ่ม
เพิ่มเติมตรงนี้ครับ เรา double tap เข้าไปครับ
youtube.com youtube.com หัวข้อวิดีโอขนมโตเกียวขายดีที่สุดในตลาดนัดบ้านทุ่งแหล youtube.com ปิด
เราใช้1 นิ้วปัดไปทางขวาเพื่อสำรวจได้เลยครับ
ปุ่ม AirDrop ปุ่ม
ก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
ข้อความ ปุ่ม เมล ปุ่ม ไลน์ ปุ่ม
มีไลน์มีเมลนะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
ซูม ปุ่ม
มีซูมด้วยนะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
Facebook ปุ่ม
นี่ไงครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีในหน้าต่างนั้น เราก็สามารถ double tap ตรงคำว่าเพิ่มเติมได้นะครับ
Messenger ปุ่ม
ปัดขวาต่อไปครับ
เพิ่มเติม ปุ่ม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมมุติว่าผมต้องการแชร์มายัง ไลน์นะครับ
ไลน์ ปุ่ม
เมื่อตรงกับคำว่า ไลน์ double tap ได้เลยครับ
Navi icon close ปุ่ม อาจเป็นไปได้ ปิด อาจเป็นไปได้ ปิด
แล้วก็จะไปยังหน้าต่างของ ไลน์ นะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
กลุ่มข่าวสารและสาระ
กลุ่มข่าวสารและสาระนะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
ดูเพิ่ม
มีคำว่าดูเพิ่มนะครับ ในกรณีที่เราไม่เจอห้องแชทที่เราต้องการนะครับ ก็ double tap ตรงคำว่าดูเพิ่มตรงนี้ครับ
ปิด ปุ่ม
เมนูของการแชร์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะขึ้นอีกเมนูหนึ่งมา เราปัดขวาต่อไปเพื่อสำรวจได้เลยครับ
แชร์กับ หัวข้อ แชร์ ไม่ให้ ช่องป้อนข้อความ พิมพ์ข้อความ แชท ปุ่ม เพื่อน ปุ่ม แชร์ล่าสุด
ก็จะมีแชร์ล่าสุดนะครับ แชร์ล่าสุดก็เท่ากับเป็นรายชื่อหรือว่าเป็นห้องแชทต่างๆ ที่เราเคยส่งข้อความมาก่อนหน้านี้นะครับ
แชทหัวข้อ
แล้วก็จะแจ้งว่าแชทนะครับ คือหมายถึงห้องแชทที่อยู่บนหน้าต่างแชทนั่นเองครับ ปัดขวาต่อไปครับ
กลุ่มข่าวสารและสาระ
แล้วก็จะขึ้นกลุ่มข่าวสารขึ้นมา ก็เท่ากับว่า กลุ่มนี้หรือว่าห้องสนทนานี้อยู่ในหน้าต่างแชท ภายในไลน์ของเรานั่นเองครับ ปัดขวาต่อไปครับ สมมุติว่าผมต้องการแชร์มายังกลุ่ม 86 นะครับ
86
เมื่อเจอแล้วก็ double tap นะครับ
เลือกอยู่ 86
และใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายบนครับ
ปิด ปุ่ม
ก็จะมีคำว่าปิดขึ้นมานะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
เลือกหนึ่งหัวข้อ
เขาก็จะแจ้งว่าได้เลือก 1 ห้องแชทที่เราต้องการแชร์นะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
แชร์ ปุ่ม
ตรงคำว่าแชร์นะครับ double tap เลยครับ
แชร์ โปรแกรมเล่นวิดีโอ หัวข้อ
เพียงแค่นี้แหละครับ วิดีโอที่เราต้องการแบ่งปันไปให้เพื่อนก็ถูกแชร์ไปยังห้องแชทที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปหน้ามาดูกันนะครับว่าในขณะที่เราดูวิดีโอใน YouTube หากต้องการปรับ speed ให้เร็วขึ้น ให้คลิปพูดเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นทำอย่างไร คลิปหน้ามาดูกันครับ
Repeat last message.
หากมีคำถามข้อเสนอแนะ หรือมีประเด็นต้องการแลกเปลี่ยน เพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยสนทนากันได้ผ่านเซโลห้องนี้ครับ
หากมีคำถาม ข้อเสนอแนะ หรือมีประเด็นต้องการแลกเปลี่ยน สามารถเขียนเข้ามาผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ
ฝากกดติดตาม
ติดตามช่องนี้ ปุ่ม
และกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ